แบงค์มึงว่าช่วงนี้กูอ้วนขึ้นปะวะ
เฮ้ย
ไม่ค่อยได้คุมอาหารเลยเนี่ย
ผมว่าผมเนี่ยอ้วนช่วงนี้แบบดูดิพี่ดูดิผมแบบ มันแบบ
นี่นะ มึงดูหนักคือ
ผมไม่ค่อยมีเนี่ย มันแบบ
แบงค์มึงว่าช่วงนี้กูอ้วนขึ้นปะวะ
เฮ้ย
ไม่ค่อยได้คุมอาหารเลยเนี่ยกินแต่แบบของทอดเนี่ย
ผมว่าผมเนี่ยอ้วนช่วงนี้แบบดูดิพี่ดูดิผมแบบ ช่วงนี้บวมน้ำวะมันดูบวมๆอ่ะแบบ
เออ ไม่ต้องกลับไปคุมแล้วว่ะ
พี่ดูมันแบบ
ไม่เนี่ยมึงดูอ่ะมึงดูตรงนี้นะ มึงดู หนักคือหลังกูไม่ค่อยได้เล่นเว้ย
ไม่หลังไม่ชัดเลยว่ะผมไม่ค่อยมีเนี่ย มันแบบ
แบงค์มึงว่าช่วงนี้กูอ้วนขึ้นปะวะ
เฮ้ย
ไม่ค่อยได้คุมอาหารเลยเนี่ยกินแต่แบบของทอดเนี่ย
ผมว่าผมเนี่ยอ้วนช่วงนี้แบบดูดิพี่ดูดิผมแบบ ช่วงนี้บวมน้ำวะ
เออ
มันดูบวมๆอ่ะแบบ
ไม่ต้องกลับไปคุมแล้วว่ะ
พี่ดูมันแบบ
ไม่เนี่ยมึงดูอ่ะมึงดูตรงนี้นะ มึงดู หนักคือหลังกูไม่ค่อยได้เล่นเว้ย
ไม่หลังไม่ชัดเลยว่ะผมไม่ค่อยมีเนี่ย มันแบบ